สวัสดีครับ ผมนายศรัณย์ ทินรัตน์นะครับ ทีมงานจัดส่งจากบริษัท PPM การเกษตรจำกัดนะครับ หรือว่าบริษัท3 King Biotech นะครับ วันนี้เรามาส่งสินค้าเนี่ยที่กาฬสินธุ์นะครับ ลูกค้าประจำนะครับ ส่งเสร็จแล้วออกมาแล้วนะครับ เรามาส่งเช้ามืดเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะไปส่งอีกนะครับ ก็ ลูกค้าเอามาใส่ ไร่มันสำปะหลัง นะครับ สั่งรอบ3แล้วยังไงก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ลูกค้านะครับ แล้วก็ทุกๆจังหวัดนะครับ ที่อุดหนุนสปายพัดเรือทิพย์เราหรือว่าสารปรับปรุงดินตาธิดาทิพย์เรานะครับ หรือว่าปุ๋ยเคมีหรือแร่ธาตุธรรมชาติ หรือว่าฮิวมิกนะครับ ที่ติดต่อเราเข้ามากันนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยน้ำปุ๋ยสูตรเนี่ยครับ นะครับ ปุ๋ยบำรุงทางใบนะครับ ปุ๋ยน้ำบำรุงทางใบ เราก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ ที่ติดตามแล้วก็ ทัก กันเข้ามานะครับ บริการจัดส่งฟรีนะครับ เก็บเงินปลายทางเท่านั้นนะครับ ลูกค้าใช้แล้วเห็นผลช่วยลดต้นทุนได้แล้วผลผลิตก็เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับ ไม่หรูหรานะครับ ก็เป็นที่น่าพึงพอใจก็ ถือว่าโอเคนะครับ เราจะรักษาคุณภาพให้ดีๆขึ้นไปนะครับ ทั่วประเทศไทยสนใจสามารถติดต่อเราได้นะครับสปายพัดเรือทิพย์และก็สารปรับปรุงดินตาธิดาทิพย์นะครับ จากบริษัท PPM การเกษตรจำกัดนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม